สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม 3 นอย ในงวดของวันที่ 20 นะคะ เดือนมกราคม 2568 นะคะ วันนี้น้องแอดมาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะฝากด้วยนะคะพี่ๆเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมน้องแอดแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเด่นของเรามาคู่กันนะคะพี่ๆเด่น 8 เด่น 6 เด่น 1 นะคะ ส่วนตัวฟันรูดน้องแอดเน้นไปที่ 6 นะคะ เมื่อวานนี้ ท่านใดที่ติดตามแนวทางเมื่อวานนะคะ ปังๆกันเลยเนาะทั้ง 2 สูตรนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวแล้วก็ชุดสรุปนะคะ เมื่อวานนี้ปังๆเด้งๆเลยนะคะสำหรับแนวทางนะคะที่น้องแอดเจาะเข้านะคะพี่ๆส่วนตัววิ่งรูดเมื่อวานนี้เน้นไปที่ 6 6 มา 3 หน่วยนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ผลที่ออกเลขรอบพิเศษนะคะ 4 3 1 กับ 69 สายวิ่งรูดของเรามาตั้งแต่รอบแรกนะคะ 69 น้องแอดเจาะไม่มี 69 นะคะ รอบนี้เข้าตัววิ่งรูด ส่วนรอบปกติ 292 กับ 86 มาอีกแล้วนะคะพี่ๆวิ่งรูดที่ 6 เข้าไปที่ 86 มาในตัวเน้นตัวเจาะ 68 86 เน้นๆเลยนะคะพี่ๆชุด 3 ตัวก็เน้นนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ วิ่งรูดมา 86 นะคะ ได้ 2 เด้งนะคะ เด่นคู่กันด้วยเมื่อวาน แล้วก็ VIP นะคะพี่ๆ VIP 1361 นะคะ แล้วก็ 84 361 นะคะพี่ๆวิ่งรูดที่ 6 เด้งอีกแล้วนะคะ มาในตัวเน้นด้วยนะคะ 61 61 16 เด่นมาคู่กันนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เด้งๆปังๆเลยนะคะพี่ๆแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่มีโชคลาภในแนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะ วิ่งรูด 6 มา 3 หน่วยนะคะ แล้วก็เจาะเข้าเน้น 8668 แล้วก็ 61 นะคะ เมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาชมของวันที่ 20 นะคะ วันที่ 20 ขอให้เดินแบบนี้นะคะ ขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะ แล้วก็ย้ำเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆของวันนี้ก็มาแบบเด้งๆเลยนะคะพี่ๆเนาะท่านใดที่มีโชคลาภนะคะ ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ของวันนี้เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ วันนี้น้องแอดได้นะคะพี่ๆเด่นที่ 4 แล้วก็ 2 นะคะพี่ๆส่วนตัวฟันตัวรูดน้องแอดรูด เด่นอีกชุดหนึ่ง8นะคะ ขออภัยเนาะพูดผิดนะคะพี่ ตัวฟันรูดน้องแอดเน้น4นะคะวันนี้ เน้นไปที่42 48นะคะ แล้วก็42 48แล้วก็2 1 2 1นะคะพี่ๆ แล้วก็41นะคะ ตามสูตรนะคะพี่ๆเนาะก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ วันนี้กันไปที่4598นะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะ3ตัวน้องแอดให้ไปวันนี้ก็จะเป็น8 4 2 4 4 8 5นะคะพี่ๆตัวเน้นชุดเน้นก็จะเป็น4 8 4 2นะคะ3ตัวเนาะ ก็ขอให้แนวทางปังๆเฮงๆนะคะท่านไหนชอบตัวเน้นตามตัวเน้นนะคะ ส่วนท่านไหนชอบวิ่งรูดวันนี้น้องแอดให้4นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกๆแนวทางนะคะวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยฝากพี่ๆสมาชิกเข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ